ทนายครับผมไม่ได้นำที่ดินไปจำนองไว้กับใครทำไมที่ดินของผมโดนประกาศขายทอดตลาดครับมาทนายจะเล่าให้ฟังก่อนอื่นเลยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทนายด้วยนะครับโอเคครับไม่ได้นำที่ดินไปจำนองไว้กับใครเลยแต่ทำไมที่ดินถึงโดนประกาศขายทอดตลาดอย่างนี้นะครับก่อนที่จะมีการประกาศขายทอดตลาดมีขั้นตอนก่อนหน้านี้ครับอย่างเช่นมีการกู้ยืมเงินกันไหมมีการเช่าซื้อรถไหมเช่าซื้อบ้านไหมถ้าเกิดมีตามตัวอย่างที่ผมเล่ามาแล้วเราเนี่ยผิดนัดกับเจ้าหนี้เจ้าหนี้จะมีหนังสือบอกเลิกสัญญาให้เราให้เราปฏิบัติตามหนังสือดังกล่าวเราก็ไม่มีไม่มีไม่จ่ายเจ้าหนี้ก็มีการยื่นคำฟ้องต่อศาลเพื่อให้เราไปศาลไปศาลเสร็จเจ้าหนี้เขาจะถามเราว่าเราประสงค์จะผ่อนชำระต่อหรือเปล่าหรือบางเจ้าหนี้เขาก็ไม่ให้ผ่อนชำระเขาให้ไปจบทีเดียวเลยแต่ส่วนมากเขาให้ผ่อนชำระนะครับถ้าตกลงกับทางโจทก์ได้ก็เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความกันที่ศาลนะครับ ทีนี้ในสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับเขาจะให้เราชำระตามหนังสือสัญญาประนีประนอมยอมความทีนี้เราชำระไม่ได้ตามสัญญานะครับโจทก์เขาก็สามารถบังคับคดีกับทางเราได้นะครับมีอีกกรณีหนึ่งครับที่เราไม่ไปศาลศาลก็จะมีคำพิพากษาตามคำฟ้องของโจทก์นะครับจะพิพากษาให้จำเลยชำระเป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับทางโจทก์ก็จะวางคำบังคับไปทางด้านของหนี้อีกทีนะครับว่าให้ชำระเงินเท่าไหร่ ทั้งสองกรณีกรณีที่มีการทำยอมหรือกรณีที่ศาลพิพากษาถ้าจำเลยไม่ชำระเงินให้แก่เจ้าหนี้นะครับทางเจ้าหนี้เขาก็จะสืบทรัพย์ก่อนนะครับถ้าหากพบบัญชีสามารถอายัดบัญชีได้ ถ้าหากสืบทรัพย์แล้วเจอที่ดินก็สามารถตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดียึดหรืออายัดทรัพย์สินนั้นได้นะครับ ขั้นตอนต่อมาหากมีการสืบทรัพย์พบที่ดินเหมือนกรณีนี้นะครับ ทางเจ้าหนี้นะครับเขาก็จะตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีเพื่อยึดที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วนำเงินมาชำระให้แก่เจ้าหนี้ของเรานะครับเห็นไหมครับเราไม่ได้นำที่ดินไปจำนองไว้กับใครแต่ที่ดินของเราก็สามารถโดนประกาศขายทอดตลาดได้ครับหากคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของท่าน สวัสดีครับ